บัตรเครดิตตอนนั้นะมีสามใบที่จ้องจะยึดบ้านเริ่มผ่อนไม่ไหวละเราพยายามเจราจาต่อรองตั้งแต่เดยวันแล้วว่าเราจ่ายไม่ไหวมีรถอันเดียวที่สามารถเจราจาได้จริงๆนอกนั้นทั้งบ้านทั้งบัตรเครดิตเดินเข้ามาบอกว่าไม่ได้ยังไงคุณก็ต้องจ่าย ป้นไม่เถียงว่าป้นเป็นหนี้หนี้ป้นแค่สองแสนไม่มีปัญญาจะจ่ายถูกยึดถูกประกาศขายบ้าน ขั้นตอนต่อไปตอนนี้สมมติท่าน,นะค,ะค่ะมันจะเป็นการขอออกหมายขับไล่ค่ะขอออกหมายขับไล่ใช่ประกาศครั้งแรกเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแล้วก็ลดเหลือแปดล้านกว่าแล้วก็ลดเหลือเจ็ดล้านกว่าแล้วก็ลดเหลือหกล้านกว่ามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเสียบ้านไปแล้วอะในราคาที่แบบโหดร้ายแล้วอะ มันเกิดจากการที่พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุนมันเป็นการทําธุรกิจไงคะแต่เอาเงินสดของบัตรเครดิตไปลงทุนแล้วก็คือลงทุนกับรถหนึ่งคันเขาเอาไปขายใช่ไหมคะแล้วเขาก็เหมือนเอาไปเหมือนเข้าไฟแนนซ์ใช่ไหมคะธนาคารนั้นก็ต้องโอนตังค์ไฟแนนซ์เข้าหาเราแต่ธนาคารน่ะดันไม่ได้โอนเข้ามาหาเปิ้ลโดยตรงมันทําให้การที่แบบเราทําธุรกิจมันก็เลยสะดุด สรุปนี้ทั้งหมดมันก็มากองไว้ที่เปิ้นถ้าคุณถลําลงไปแบบเป็นนี่ในระบบอ่ะอคุณต้องยอมรับได้ว่าดอกเบีย้ยมันขึ้นทุกวันเจราจาต่อรองอยู่ดอกเบีย้ยมันไม่มีจริงนะบางทีไอ้ที่ไก่เกียบอกว่าอะเนี่ย ดอกอยู่ตรงนี้ครับก็คือค่าคุณจ่ายตามเดือนละ5้า0ัน0กพันเจ็ดพนตามเขาก็เนี่ยดอกตรงนี้ครับแต่ถ้าวันไหนที่คุณหยุดจ่ายก็กลับมาเป็นดอกเหมือนเดิมนะครับถ้าคุณจ่ายไม่ไหวเราก็ยึดซัพยบ ก็เสียใจแต่ช่วยไม่ได้จะทารการแบบนี้เสียใจมากๆด้วยแต่พูดไม่ออกจะพูดไงมาบอกเลยฉัาบอกว่าไม่เป็นไรแต่เย็นๆที่ขอเวลาที่เราขอเวลาเราไม่ได้ขอเวลาเ่ราะตึงเกมหรืออะไร ไปบ้านเธอเช่าเธต้องบอกมาจําำค่าเช่าหนึ่งเดือนมาจำหนึ่งเดือนแล้วแถวนี้เธคิดไปบ้านถูกไหมส่งผลเยอะเหมือนกันค่ะก็ต้องระวังอย่างที่ตัวคุณแม่งเงี้ยค่ะเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่แล้วเป็นทั้งคู่อะค่ะตัวของมามาเองกระดูกตาตุ่มแตกตอนนี้ใส่เหล็ก ป้าก็เป็นกระดูทับเส้นประสาทเขาก็จะขยับเคลื่อนลําบากก็เป็นความดันโลหิตสูงกลัวเหมือนกันว่าเขาจะเส้นเลือดในสวองแตกอีกครั้งเขาก็มีแอบปวนเหมือนกันว่าทําไมแบบแกขนาดนี้เราต้องมาต่อสู้ดิ้นรนเรื่องเงินมากเหมือนกันก็ชีวิตอะ มันเกิดขึ้นแล้วมันย้อนกลับไปไม่ได้อะมันก็ต้องเดินต่อไป